วัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีลงคลิปในเพจนะคะ เราจะลงที่หลังบ้านนะคะ ก็มาชมกันค่ะ เราเข้ามาที่ Creator Studio ค่ะ ตรงนี้นะคะ กดค่ะ จะเห็นได้ว่าขวามือนะคะ จะมีรูปดินสอค่ะ เรากดค่ะ แล้วเราก็เลือกวิดีโอนะคะ กดตรงนี้ค่ะ เราก็หาวิดีโอที่เราจะลงนะคะ กดค่ะ กดถัดไปนะคะ เราได้คลิปมาแล้วค่ะ เรากดชื่อวิดีโอนะคะ ตรงนี้ค่ะ ยอดสนอ่อนๆ กินได้ คำอธิบายเราต้องจำเป็นต้องใส่ด้วยนะคะ กดค่ะ ยอดสนอ่อนๆ กินได้เนาะคร่าวๆเนาะค่ะกดเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะ คลิปเรากดถัดไปค่ะ วิธีการที่ลงคลิปหลังบ้านสตูดิโอมันดีอย่างไรดีที่ว่าเราสามารถตัวเลือกได้ค่ะ ว่าเราจะเลือกเผยแพร่ หรือว่าเลือกบันทึกเป็นฉบับร่างค่ะ แล้วก็ตั้งค่าได้ค่ะ เรามากดดูตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ สามมุมตรงนี้ค่ะ กดค่ะ นี่ค่ะ เผยแพร่เลยกำหนดเวลาบันทึกฉบับร่าง ตอนนี้ก็บันทึกเป็นฉบับร่างเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะทำคลิปเอาไว้เยอะๆค่ะ ยังไม่อยากปล่อยนะคะ เสร็จแล้วเราเลื่อนค่ะ เลื่อนขึ้นมาค่ะ เรากดคำว่าเผยแพร่ค่ะ เรารอจนเขาโหลดเสร็จนะคะ แล้วเราเข้าไปเช็คหลังบ้านค่ะ ยามที่เราจะปล่อยคลิป เราปล่อยคลิปตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าเราไปเข้า Google Chrome ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราโหลดเสร็จแล้วมันเข้ามาตรงไหน เข้าไปตรงที่ตัวที่2ค่ะ ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดฉบับร่างค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ คลิปมาแล้วนะคะ ที่เราโหลดก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เราจะเข้าไปแก้ไขในคลิป หรือไปเพิ่มปกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ คือหลังบ้าน ของ ที่เราโหลดมานะคะ แต่ทุกคนอยากใส่รายละเอียดให้มันมากกว่านี้ เราเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะ แล้วก็ไปเข้าไปที่เว็บไซต์ Dashboard นะคะ เหมือนหน้าคอมพิวเตอร์จะมีรายละเอียดเยอะมากกว่าหลังบ้านนะคะ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ